ในวิดีโอนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับแท็บวงเงินเครดิตราคา ในหน้าต่างของการลงทะเบียนลูกค้าผู้ขายค่ะ รายการแรกก็คือ PIC PIC หรือพนักงานที่รับผิดชอบภายในบริษัท เป็นรายการที่เอาไว้ตั้งค่า เพื่อหาลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ตาม PIC กล่าวคือ PIC นี้จะต้องลงทะเบียนเป็นพนักงานของบริษัทเรา ไม่ใช่พนักงานของบริษัทลูกค้าผู้ขาย ตัวอย่างเช่น บริษัทเรามีพนักงานขายที่รับผิดชอบตามแต่ละลูกค้าผู้ขาย หากต้องการตรวจสอบหรือดูลูกหนี้ตามพนักงานแต่ละคน ก็จำเป็นจะต้องลงทะเบียนพนักงานขายภายในบริษัทของตัวเองค่ะ ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้โดยกดปุ่มแว่นขยาย และคลิกปุ่มสร้างที่ด้านล่าง หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ ไปที่สินค้าคงคลัง 1 ตั้งค่า เมนู PIC พนักงาน หรือไปที่บัญชี 1 ตั้งค่า เมนู PIC พนักงานเช่นกันค่ะ ก็สามารถลงทะเบียนรายชื่อ PIC หรือพนักงานไว้ล่วงหน้าได้จากเมนูดังกล่าว จากนั้นก็สามารถค้นหา PIC หรือพนักงานได้จากการคลิกปุ่มแว่นขยายตรงนี้ค่ะ ถัดไปคือ รายการวันครบกำหนดรับชำระ วันครบกำหนดรับชำระ เป็นฟังก์ชันตั้งค่าวันที่ครบกำหนดรับเงิน หรือชำระเงินสำหรับลูกค้าผู้ขายแต่ละราย โดยวันที่ที่กำหนดนั้นจะไปเชื่อมโยงกับตอนที่ออกใบแจ้งหนี้การขาย หรือใบกำกับภาษีซื้อ พร้อมกับสร้างใบขายหรือใบซื้อ ซึ่งวิธีการตั้งค่าแบ่งออกเป็น 3 วิธีดังนี้ วิธีที่ 1 คือ เป็นการตั้งค่ารายวัน เมื่อกดเลือกแล้ว ก็ให้ระบุจำนวนวัน สามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ 1 วันจนถึง 365 วันค่ะ วิธีที่ 2 คือ การตั้งค่ารายเดือน เมื่อเลือกแล้วก็สามารถกำหนดได้ว่าสำหรับลูกค้ารายนี้นั้น ถัดจากวันที่มีการซื้อหรือการขาย วันครบกำหนดรับชำระจะเป็นกี่เดือน และวันที่เท่าไหร่ ส่วนวิธีที่ 3 คือ การตั้งค่ารายสัปดาห์ จะคล้ายกับการตั้งค่ารายเดือน ก็คือ เมื่อเลือกการตั้งค่ารายสัปดาห์ ก็กำหนดว่าถัดจากวันที่มีการซื้อการขาย วันครบกำหนดรับชำระจะถัดไปอีกกี่สัปดาห์ และเป็นวันอะไร อาทิตย์ถึงเสาร์ หรือจะเลือกการตั้งค่าตามค่าเริ่มต้นของโปรแกรม ซึ่งวันครบกำหนดรับชำระก็จะเป็นวันที่ปัจจุบันหรือวันที่สร้างเอกสารค่ะ หรือถ้าไม่ต้องการใช้งานก็ให้เลือกไม่ใช้ได้ค่ะ ต่อไปเป็นรายการการจัดการลูกหนี้และการจัดการเจ้าหนี้การค้า รายการเหล่านี้คือการตั้งค่าเกี่ยวกับเมนูลูกหนี้ เจ้าหนี้ ในเมนูบัญชี 2 เมื่อสร้างสลิปหรือใบสำคัญ ด้วยบัญชีที่ถูกตั้งค่าเจ้าหนี้ลูกหนี้ไว้ แล้วต้องการจัดการหมายเลขการติดตามของเมนูลูกหนี้เจ้าหนี้ในเมนูบัญชี 2 ก็สามารถตั้งค่าจัดการลูกหนี้เจ้าหนี้ตามหมายเลขการติดตามได้ วิธีการตั้งค่าก็คือ เมื่อคลิกที่ช่องแล้ว ก็จะปรากฏรายการแบบนี้ขึ้นมาค่ะ จะมีตั้งค่าพื้นฐาน จำเป็นต้องใช้ ตัวเลือก หรือไม่ใช้ ก็สามารถเลือกตามที่ต้องการใช้ได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะตั้งค่า ก็จะต้องมาตั้งค่าเริ่มต้นการใช้งานก่อนค่ะ โดยไปที่ การปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ตั้งค่าฟังก์ชัน แท็บบัญชี การจัดการบัญชีเจ้าหนี้ลูกหนี้ จะต้องเลือกว่าจำเป็นต้องใช้ ตัวเลือก หรือไม่ใช้ เพื่อจัดการกับหมายเลขการติดตามของลูกหนี้เจ้าหนี้ ดังนั้นเมื่อตั้งค่าแล้ว ตรงนี้ก็จะไปลิงก์กับเมนูลูกหนี้เจ้าหนี้ในเมนูบัญชี 2 ค่ะ รายการถัดไปก็คือ วงเงินและอายุลูกหนี้ค่ะ วงเงินเป็นรายการที่กำหนดวงเงินเครดิตของลูกค้าผู้ขายแต่ละราย ในตอนที่ทำธุรกรรม เพื่อไม่ให้วงเงินที่ทำธุรกรรมนั้น เกินกว่าวงเงินที่กำหนดไว้นั่นเองค่ะ สำหรับอายุลูกหนี้ ก็จะเป็นการกำหนดจำนวนวันหรือจำนวนอายุของลูกหนี้นั่นเองค่ะ ว่าจะต้องไม่เกินกี่วันตามที่กำหนดไว้ ระบุจำนวนวันที่ต้องการ และถ้าหากต้องการให้ในตอนที่ทำธุรกรรม มีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่า วงเงินที่ทำธุรกรรมนั้นเกินกว่าที่กำหนดไว้ หรือมีหนี้ที่ค้างชำระเกินระยะเวลาของอายุลูกหนี้ที่กำหนดไว้ ก็สามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนเหล่านั้นได้ แต่จะแจ้งเตือนในตอนที่กำลังสร้างเอกสารหรือทำธุรกรรมอยู่เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่การแจ้งเตือนที่แบ่งแยกออกมาอีกที แต่ว่าการตั้งค่าการแจ้งเตือนนี้จะตั้งค่าได้เฉพาะในโมดูลขายนะคะ มาที่สินค้าคงคลัง1ขาย สร้างใบขาย คลิกปุ่มตัวเลือก เลือกตั้งค่าวงเงินเครดิต ก็จะปรากฏหน้าตั้งค่าสำหรับวงเงินและอายุลูกหนี้ขึ้นมาค่ะ ในวงเงิน การตั้งค่าก็จะมีให้เลือกว่าไม่ใช้ แสดงข้อความถ้าเกินขีดจำกัด ซึ่งสำหรับแสดงข้อความถ้าเกินขีดจำกัด ซึ่งจะมีแจ้งเตือนแสดงขึ้นมา เราสามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ และสามารถกดบันทึกการทำธุรกรรมต่อได้ค่ะ หรือเลือกบล็อกธุรกรรม การบล็อกธุรกรรมก็จะไม่สามารถบันทึกการทำธุรกรรมดังกล่าวได้เลย ถ้าวงเงินเกินขีดจำกัดที่กำหนดไว้ค่ะ ส่วนอายุลูกหนี้ก็เช่นกัน มีการตั้งค่าให้เลือกว่าจะไม่ใช้ แสดงข้อความถ้าเกินขีดจำกัด และบล็อกธุรกรรมค่ะ รายการต่อไปก็คือ ส่วนบวกเพิ่มลดการขาย และส่วนบวกเพิ่มลดการซื้อ ส่วนบวกเพิ่มลดการขาย และส่วนบวกเพิ่มลดการซื้อ เป็นรายการที่จะถูกกำหนดก็ต่อเมื่อต้องการปรับราคาสินค้าทั้งหมดที่ขายหรือซื้อจากลูกค้าผู้ขายบางราย โดยใช้อัตราเปอร์เซ็นต์ที่แน่นอนค่ะ ตัวอย่างเช่น ลูกค้ามีการใช้ส่วนลด 30% จากราคาขาย ก็ให้ระบุติดลบ 30 แบบนี้ค่ะ ในส่วนบวกเพิ่มลดการซื้อก็เช่นกัน หากมีส่วนลดในราคาซื้อ ก็ให้ระบุติดลบ และตามด้วยจำนวนเปอร์เซ็นต์ตามที่ต้องการค่ะ ทุกรายการสินค้าที่ระบุในหน้าการขายหรือการซื้อ ก็จะถูกลดราคา หรือเพิ่มราคาตามที่ตั้งค่าไว้ค่ะ ต่อไปเป็นรายการกลุ่มราคาขายและกลุ่มราคาซื้อ กลุ่มราคาขายและกลุ่มราคาซื้อ เป็นรายการที่ลิงก์กับเมนูกลุ่มระดับราคา ในสินค้าคงคลัง1ตั้งค่า ระดับราคาค่ะ ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งในการกำหนดราคาต่อหน่วย เมื่อราคาขายหรือราคาซื้อของสินค้าที่เป็นรายการเดียวกันสำหรับลูกค้าผู้ขายแต่ละรายนั้นแตกต่างกันค่ะ หากสร้างกลุ่มระดับราคาแล้ว ในตอนที่ลงทะเบียนลูกค้าผู้ขาย ก็จะสามารถตั้งค่าราคาซื้อหรือราคาขายเฉพาะลูกค้านั้นๆได้ โดยกำหนดที่กลุ่มราคาซื้อหรือกลุ่มราคาขาย วิธีการตั้งค่า ให้คลิกที่แว่นขยาย และคลิกกลุ่มที่สร้างไว้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ มาที่สินค้าคงคลัง1ตั้งค่า เลือกกลุ่มระดับราคาตามลูกค้าผู้ขาย คลิกที่ลูกค้าผู้ขายที่ต้องการ จะมีหน้าต่างแบบนี้ปรากฏขึ้นมา สามารถตั้งค่ากลุ่มราคาขายหรือกลุ่มราคาซื้อในที่นี้ได้เช่นกันค่ะ